น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ หลวงปู่มั่นยืนยัน เหลือเพียงหนึ่งวันก็ให้เร่งปฏิบัติ ถ้าทำได้ เกิดผลบุญอย่างมหาศาล เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ใจยิ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรื่องราวการพบพานวิญญาณผู้มุ่งมั่นศึกษาธรรม แต่ถูกยมทูตจับตัวไปชำระบัญชีกรรมก่อนเวลา ท่านจึงไปตามวิญญาณกลับมาจากยมโลก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อหลวงปู่มั่นออกจาริกไปกับพระป่าจำนวนหนึ่ง ออกเยี่ยมเยือนญาติโยมและลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่อีสานตอนเหนือ และได้เลือกที่ทำนับอยู่ที่วัดป่าเก่าๆวัดหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่กุฏไม้ ส่วนพระลูกศิษย์ก็หาพื้นที่ปักกลดอยู่รอบๆ หลวงปู่ใช้กุฏไม้หลังนั้นเป็นที่เจริญสติภาวนาหลายคืน จนคืนหนึ่ง จิตของหลวงปู่ได้สัมผัสถึงวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่ง จิตของสัมภเวสีตนนั้นยังเป็นจิตที่เพิ่งตายใหม่ๆ ท่านเห็นว่ามาวนเวียนแถวๆนี้หลายคืนแล้ว จึงเรียกให้มาคุยด้วย วิญญาณปรากฏกายออกมา หลวงปู่ถามว่ามาจากไหน วิญญาณตนนั้นกราบท่าน มีหน้าตาเศร้าหมอง น้ำตาไหลอาบแก้ม บอกว่า ตัวกระผมนี้รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ให้ได้ เที่ยวออกเสาะแสวงหาหลวงปู่มานานแสนนาน เมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่จึงรีบเดินทาง เพื่อจะมากราบท่าน แต่เหมือนมีกรรมยังไม่ได้ทำตามปณิธาน ระหว่างเดินทางก็ตายในป่าเสียก่อนด้วยไข้ป่า จึงต้องมาเป็นสัมภเวสีเช่นนี้ เมื่อหลวงปู่มั่นได้ฟัง ก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นและศรัทธาอันแรงกล้าของวิญญาณตนนั้น ท่านจึงถามไปว่า ตายมากี่วันแล้ว สามวันครับ วิญญาณตอบ งั้นโยมยังเหลือเวลาอีกเจ็ดวัน ก่อนที่เขาจะมารับตัวไป อาตมาจะสอนการภาวนาให้จงตั้งใจให้มาก เพราะเวลาของโยมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว จงมาหาอาตมาในเวลานี้ของทุกวัน วิญญาณดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขาเพียรมาหาหลวงปู่ทุกคืน ซึ่งหลวงปู่ก็สอนหลักธรรม และคำภาวนาให้แก่เขาทุกคืน จนเวลาล่วงเข้าคืนสุดท้าย หลวงปู่มั่นไม่เห็นเขามาหาท่านเหมือนเดิม จึงกำหนดจิตดู ก็เห็นว่าวิญญาณตนนั้นเพิ่งถูกยมทูตจับตัวไป นำตัวไปนรกเสียแล้ว อะไรกันหนอ ยังไม่ถึงเวลา ทำไมยมทูตขยันเสียจริง หลวงปู่ท่านจึงบอกลูกศิษย์ว่า วันนี้ท่านจะไม่ออกมาข้างนอก ถ้าเห็นท่านนั่งสมาธิไม่หายใจ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวท่านก็กลับ หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิถอดกายทิพย์ออกไปจากกุฏิจนถึงทางเข้ายมโลก ท่านเข้าไปลึกขึ้น ลึกขึ้น จนได้สัมผัสถึงกลิ่นและเสียงร้องระงม มันเป็นความรู้สึกของความทุกข์เหลือแสนที่ไม่จบสิ้นเป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ จากนรกขุมต่างๆที่คนในนั้นกำลังรับโทษอย่างหนัก จิตของหลวงปู่ล่องลอยไปถึงทางเดินลึกลับแห่งหนึ่ง มันเป็นทางอันยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ก็พบกลุ่มยมทูตที่กำลังนำพาขบวนวิญญาณเดินไปเพื่อชำระความ วิญญาณทั้งหมดถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน หน้าตาเศร้าหมอง หลวงปู่เห็นชายคนนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อหลวงปู่เข้าไปใกล้ๆ พวกยมทูตก็ยกอาวุธเข้ามากัน หยุดก่อนสมณะรูปนี้เข้ามาทำไม มีธุระอะไรครับท่าน หลวงปู่ยกมือชี้ไปทางสัมภเวสีตนนั้น แล้วพูดว่า อาตมามาที่นี่ก็เพื่อแจ้งเหตุให้ทราบว่าวิญญาณตนนี้ยังเหลือเวลาบนโลกอีกหนึ่งวัน ท่านอย่าเพิ่งเอาเขาไปได้หรือไม่ พวกยมทูตทำหน้าขึงขังจริงจัง แล้วตะคอกออกมาว่า ออกไป มาจากทางไหนกลับไปทางนั้นเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ตอบกลับมาว่า อาตมาไม่ไป เหล่ายมทูตมีสีหน้าเหี้ยมดุดันมากขึ้น เอาอาวุธออกมา เดินเข้ามาหาหลวงปู่ ทำท่าจะฟันหลวงปู่ แล้วมีเสียงขึ้นว่า หยุดก่อน ทันใดนั้น แผ่นดินในยมโลกก็สั่นไหวอย่างรุนแรง จนเสียงวิญญาณที่กรีดร้องดังระงมเงียบกริบ เกิดประกายลำแสงเหมือนฟ้าผ่าเป็นสิบสิบครั้ง ปรากฏเป็นพญายมราช ตาดุดันน่ากลัว ภายในดวงตามีอำนาจ เขาเดินมาหาหลวงปู่มั่น พร้อมกราบที่เท้า แล้วถามว่ามีเหตุอันใดถึงกลับต้องมาถึงยมโลกครับ หลวงปู่มั่นตอบว่า อาตมาต้องการมาตามท่านผู้นี้ ซึ่งเขายังตั้งจิตภาวนาอยู่ และยังเหลือเวลาอยู่บนโลกอีกหนึ่งวัน ท่านจับเขามาก่อน ให้เขาได้ภาวนาได้ครบกำหนดก่อนได้ไหม ท่านยมราช แต่วันเดียวเองนะครับ ก็วันเดียวนั่นแหละ จะแค่วันเดียว ปีเดียว หรืออึดใจเดียว ก็ยังอยู่ในช่วงภาวนา ท่านคงลืมไปแล้วล่ะสิว่า เวลาแค่หนึ่งวันในยมโลก ก็แทบจะเป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ของโลกมนุษย์แล้ว ท่านรู้ไหมว่า พระพุทธองค์ท่านบำเพ็ญบารมีมาหลายสิบปี แต่ในชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นที่จิตของพระองค์วิ่งไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ ฉะนั้นแล้วอย่าได้ดูถูกอำนาจของเวลาได้ จะให้เวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้ายังมีเวลาอยู่ก็ควรที่จะให้เขาไม่ใช่หรือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในนี้ มีจิตที่เป็นธรรม จงลองตรองดูนะ เมื่อท่านพญายมราชได้ฟังจึงยกมือไหว้หลวงปู่ ตอนเข้าไปถามความท่านยมราชได้ใจความว่า วิญญาณนี้ถูกจับมัดรวมมากับกลุ่มผีป่าเร่ร่อน บังเอิญว่าเป็นทางผ่านของป่าเขาพอดี จึงโดนจับมาด้วย แล้วท่านพิจารณาว่าวิญญาณนี้มีกรรมก็จริง แต่ยังมีจิตใจดีอยู่มาก ไม่นานก็จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อกลับมาบนโลกมนุษย์ก็ให้ภาวนาทันที เป็นเวลาหนึ่งวัน แล้วก็สอนวิญญาณนั้นทั้งหมดเต็มความรู้ของท่าน ท่านกำชับว่าจงเร่งความเพียรใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ถึงไม่ทันการได้บรรลุในชาตินี้ แต่ผลการปฏิบัติจะติดตามตัวเขาไปทุกภพทุกชาติ ไม่สำเร็จชาตินี้ก็อาจสำเร็จชาติหน้า วิญญาณนั้นจดจำทุกถ้อยคำที่หลวงปู่สอนด้วยความตั้งใจ ยมทูตได้รับตัววิญญาณนั้นไป วิญญาณนั้นก้มลงกราบแล้วปวารณาตัวขอรับใช้หลวงปู่มั่นไปทุกภพทุกชาติ และวิญญาณนั้นก็สลายหายไป น่าเสียดายอย่างยิ่งที่วิญญาณที่มีจิตแน่วแน่นี้ ช่างมีเวลาน้อยเหลือเกิน เขาเที่ยวเพียรตามหาหลวงปู่เป็นเวลาหลายปีกว่าจะได้เจอ กลับมีกรรมต้องตายเสียก่อน จึงได้เจอหลวงปู่เพียงเจ็ดวันเท่านั้น แต่เป็นเจ็ดวันที่มีค่า ทำให้หลวงปู่ต้องไปตามมาจากยมโลก แม้จะเหลือแค่วันเดียว จึงเป็นอุทาหรณ์ที่ดียิ่ง อยากทำอะไรไม่ยอมทำ เมื่อหมดเวลาแล้วต้องเสียใจที่ใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่า ชีวิตนี้น้อยนัก อีกไม่นานพวกท่านก็ต้องตาย จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุดเถิด เวลาหลวงปู่มั่นเล่าเรื่องเทวดาภูตผีชนิดต่างๆให้ฟัง ผู้ฟังเคลิ้มไปจนลืมตัว
และลืมเวร่ำเวลา ลืมเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปตามๆกัน ประหนึ่งตนก็ใคร่รู้อย่างนั้นบ้าง
และคิดว่าจะรู้จะเห็นอย่างนั้นบ้างในวันหนึ่งข้างหน้า แล้วทำให้เกิดความกระหยิ่มต่อความเพียรเพื่อผลอย่างนั้นขึ้นมา กับตอนท่านเล่าอดีตชาติของท่านและของคนอื่นเป็นบางรายที่เห็นว่าจำเป็นให้ฟัง ยิ่งทำให้อยากรู้เรื่องอดีตของตน จนลืมความคิดที่อยากพ้นทุกข์ไปนิพพาน ในบางครั้งพอรู้ตัวเกิดตกใจและตำหนิตนว่า อ๋อ เรานี่จะเริ่มบ้าไปเสียแล้ว แทนที่จะคิดไปในทางที่หลุดพ้นดังที่ท่านสั่งสอน แต่กลับไปคว้าและงมเงาในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ก็ทำให้รู้สึกตัวไปพักหนึ่ง พอเผลอตัวก็คิดไปอีกแล้ว ต้องคอยปราบปรามตัวเองอยู่เรื่อย เวลาท่านเล่าเรื่องพวกเทวดา ภูตผีชนิดต่างๆ มาเยี่ยมท่าน รู้สึกน่าฟังมาก เฉพาะพวกภูตผี รู้สึกมีผีอันธพาล เช่นกับมนุษย์เรา ถ้าพวกใดชอบก่อความไม่สงบมาก เขาต้องจับพวกนั้นมาขังรวมกันไว้ในคอกที่มนุษย์เรียกว่าห้องขังนั่นเอง ขังไว้เป็นพวกพวก เป็นห้องห้อง เต็มห้องขัง แต่ละห้องมีทั้งผีอันธพาลหญิง ผีอันธพาลชาย และอันธพาลประเภทโหดร้ายทารุณ จำพวกทารุณยังมีทั้งหญิงทั้งชายอีกด้วย มองดูหน้าตาพวกนี้บอกอย่างชัดเจนว่าแผ่เมตตาให้ไม่ยอมรับ พวกผีนี้เขามีบ้านเมืองเหมือนมนุษย์เราเหมือนกัน เป็นบ้านเมืองใหญ่โตมาก มีหัวหน้าปกครองดูแลเหมือนกัน ผีที่มีอุปนิสัยใฝ่บุญกุศลก็มีอยู่แยะ
พวกผีธรรมดาและผีจำพวกอันธพาลเคารพนับถือมาก เพราะมีผู้อุปนิสัยวาสนาเป็นผู้มีฤทธาศักดานุภาพมาก ผีทั้งหลายเคารพเกรงกลัวมากตามหลักธรรมชาติ มิใช่การประจบประแจง ท่านเล่าว่าที่ว่าบาปมีอำนาจน้อยกว่าบุญนั้น ท่านไปพบเห็นในเมืองผี เป็นพยานอีกประเด็นหนึ่ง คือผีมีวาสนาแต่มาเสวยกรรมตามวาระ เช่น การเกิดเป็นภูตผี แต่นิสัยใจคอในทางบุญนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงและมีอำนาจมากด้วย เพียงผู้เดียวเท่านั้นก็สามารถปกครองผี
ได้เป็นจำนวนมากมาย
เพราะเมืองผีไม่มีการถือพวกถือพ้องเหมือนเมืองมนุษย์เรา แต่ถืออำนาจตามหลักธรรม แม้จะฝืนถืออย่างมนุษย์ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะกรรมไม่อำนวยไปตาม ต้องขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่วเท่านั้น เป็นหลักตายตัว อำนาจที่ใช้อยู่ในเมืองมนุษย์จึงนำไปใช้ในปรโลกไม่ได้ เวลาท่านออกเที่ยวโปรดสัตว์ตามสถานที่ที่พวกผีตั้งบ้านเรือนอยู่ โดยทางสมาธิภาวนา
พอมองเห็นท่านเขาก็รีบโฆษณา
บอกกันมาทำความเคารพเหมือนมนุษย์เรา ท่านเดินผ่านไปตามที่ต่างๆในที่ชุมนุมผีและผ่าน
ไปที่คุมขังผีอันธพาลหญิงชาย โดยมีหัวหน้าผีเป็นผู้นำทาง
ด้วยความเคารพเลื่อมใสท่านมาก และอธิบายสภาพความเป็นอยู่ของผีชนิดต่างๆให้ท่านฟัง และอธิบายเรื่องผีที่ถูกคุมขังว่า เป็นผู้มีความโหดร้ายคอยรบกวนผู้อื่นไม่ให้มีความสงบสุขเท่าที่ควร ต้องขังไว้ตามแต่โทษหนักเบาของเขา
คำว่าภูตผีนั้นเป็นคำที่มนุษย์เราให้ชื่อเขาต่างหาก ความจริงเขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเช่นเดียวกับสัตว์ชนิดต่างๆ
ที่มีอยู่ในโลกทั่วไปตามภูมิของตน
นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน อนุโมทนาบุญร่วมกัน ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ